สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาอยู่ตลาด ศีขรภูมินะคะทุกคน ตลาดถนนคนเดินศีขรภูมินะคะก็ เก็บบรรยากาศแล้วจะมาเลาะหาอาหารให้ดูว่าจะเราจะได้อะไรกับสุรินทร์บ้างนะคะวันนี้ แม่แม่ สวัสดีค่ะแม่ ค่ะ บ่ได้มาโดนแล้ว มานะคะอันนี้ก็จะเป็นตลาดอาหารนะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้อะไรกับสุรินทร์บ้างนะคะ เดินก่อนนะคะ มาถึงนานแล้วสักพักแล้วนะคะคือก็ยังไม่ตั้งตลาดเลยนะคะก็เลยรออยู่นะคะอันนี้ตั้งแล้วนะคะ นี่จะเป็นร้านขาย กล้วยนะคะทุกคนตรงจุดนี้นะคะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะได้กับข้าวอะไร เข้าบ้านนะคะกลับบ้านนะคะสิ นี่จะเป็น ตลาด ถนนคนเดินศีขรภูมินะคะบรรยากาศ ตลาดนะคะเดี๋ยวไปหาซื้อปลา ดูก่อนว่าจะได้อะไรนะคะทุกคนเดินดูก่อนนะคะ ปลาเผาตัวละร้อยร้อยยี่นะคะทุกคน หมูพวง ไม้เล็กห้าบาทไม้ใหญ่ยี่สิบบาท ตลาดศีขรภูมิ ปลาทูสดค่ะทุกคน จะกินอะไร นะคะ เป็นเงินสดอะไรพี่น้อง นะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศในตลาดนะคะ ดูก่อนนะคะ นี่นะคะตลาดเย็นนะคะทุกคน จานละหนึ่งร้อยนะคะ โอเคนะคะ เป็นข้าวโพดนะคะเดี๋ยวเราเดินก่อนนะคะทุกคนเนาะ แต่ค่อยกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันรถ นะคะ ซื้ออะไรเข้าบ้านเนาะนี่นะ ทุกคน นี่บรรยากาศตลาด ไส้อั่วนะคะ ตลาดถนนคนเดินศีขรภูมินะคะทุกคนก็มา เก็บบรรยากาศให้ชมกันเดี๋ยวว่าเดินซื้ออาหารนะคะว่าจะได้อะไรดูก่อนนะคะทุกคน อืม อืม โตเกียว เพื่อนไปหาทหารแล้วก็ คงได้สแกน นะคะ หมูป่า
เอาอะไรดี
อีหยังคะ
อุปาค่ะอุปาซิวเขาเรียกอุปาซิวขายถุงสี่สิบบาทค่ะอันนี้ยี่สิบค่ะ
ขายจังใดล่ะแม่ ถุงละสี่สิบบาท
ผักสามพันสิบค่ะ ขายถูกถูกแต่ต้องได้ไม่แพงค่ะ
สแกนได้บ่แม่
นู่นทางนู้นเขากำลังสแกนอยู่ค่ะ
โอเค
ได้เลยจะเอาเท่าไหร่
เอาอูปลาสี่สิบบาท
จ้า ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวด้วยค่ะแม่
ไปไหนมาไหน
นี่นะคะจะเป็นอุปลานะคะทุกคน
พ่อแม่ไม่สบายพร้อมกัน
เกลือ
ทั้งคู่เลย จ้ะไปทำงานที่กรุงเทพ
เราจะดูว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเราได้อุปลาซิวไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูปลาทูก่อน ปลาทูเข่งเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบเหรอ หกสิบห้าสิบ
ปลาสามห้าเดี๋ยวมาเพิ่ม
โอ้แต่เราท่านมาเหมือน ไป เดินดูว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ดูว่าทำแค่มีป่าเดียวเดียวเนี่ย ปลาปลามีแต่ปลาทู ยี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้าบาทนะคะ เมื่อวานก็กินปลาทูไหม กันพาปลาเดียวเดียวหากับเขากันเด้อพี่น้อง แล้วมินหามาซื้อกับข้าวนะจะได้ซื้อเลยจะต้องไม่เข้าตลาดสุรินทร์นะสินะคะ นะคะ บรรยากาศตลาดนะคะ ปลานะทุกคน หอยปัง บ่อิ่มเข่าดอกกันซื้อหอยไป ทุกคนบรรยากาศตลาดนะคะเดี๋ยวเราเดินดูก่อน นะคะ ปลาดุก ตัวละร้อยอ่ะพี่น้อง ตัว ไปไกลโผดหนูไปสุรินทร์บุลาก็มันถือว่าเอาไปบ่ได้ นะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะเราต้องรีบซื้อนะคะเพราะว่า เรา นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะศีขรภูมิตลาดถนนคนเดินนะคะวันอาทิตย์ เอ้ย วันที่ เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ ปลาขาวมีปูนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะบรรยากาศตลาด ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนเดี๋ยวคงได้เข้าตลาดตลาดสุรินทร์แน่ๆเลย จะต้องกลับ ตลาดศีขรภูมินะคะ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ พอดีมา พักผ่อนนะคะ มาเที่ยวก็เลยแวะ ลงซื้อกับข้าวนะคะ หาปลาเด็ดเดียวไม่มีนะคะ ดูก่อน ปลาซิว อืม นี่เป็นปลาทู ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน จะไปดูฝั่งนู้นไปติดทางรถไฟดีกว่า เขามีของขายเยอะนะคะทุกคน นี่ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะถนนคนเดินศีขรภูมินะคะก็ มาเลาะหากับข้าว นะคะ ทุกคน ทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เดิน <laughs> ล่อหาหอย เขาว่าสีขอมีหอยหน้ากันเลยเลาะหาหอย ค่ะทุกคนก็เดินหาของตลาดนะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะตลาดศีขรภูมิ ก็ หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ เพลิดเพลินกับเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไว้ก่อนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ